เอาละครับก้มกราบงามๆและตามด้วยคำว่าสวัสดีนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ AXiiT คนเดิมนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาไปกว่าหลายเดือนนะครับวันนี้กลับมาเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เล่นเกนชินนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Overcooked 2 นั่นเองครับซึ่งเกมนี้นะฮะก็เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยแถมโดน Steam ป้ายยามาด้วยนะลดราคาอีกแถมเกมน่ารักด้วยส่วนตัวเกมจะมีสภาพยังไงนะครับไปดูข้างในกันเลยฮะ นี้เราก็ต้องตั้งค่าก่อนนะครับเพื่อขยับมุมจอให้มันเข้าที่นะฮะนี่ก็เข้าที่เรียบร้อยแล้ว อุ้ยตัวละครน่ารัก ยังไม่เคยเข้าเกมเลยนะครับอันนี้เข้ามาครั้งแรกเลยนะฮะใครที่สนใจจะเล่นด้วยนะครับก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวผมแปะ Steam ไว้นะครับ อันนี้ผมก็จะเล่นด้วยการใช้จอยนะครับเพราะว่า คืออยากจะลองประสบการณ์ใหม่ๆดูบ้างนะฮะพอดีเล่นคีย์บอร์ดมาเยอะแล้วลองเปลี่ยนเป็นจอยบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเล่นเนื้อเรื่องแล้วกันนะฮะ เกมOvercooked นะครับมันก็จะเป็นเกมแนวแบบ simulator นะฮะให้เราเป็นพ่อครัวนะครับทำอาหารเสิร์ฟนะครับก็จะเป็นแบบภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับใครที่ชอบการ์ตูนแนวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนเลยแหละ โอ้ไม่น่าเชื่อว่ามีเนื้อเรื่องด้วยณเวลาหลังดื่มน้ำชา ในที่สุด อะไรวะ ว่าไป ในที่สุดเวลาที่ข้ารอคอยก็มาถึงบททดสอบที่เราฝ่าฟันมาเพื่อที่จะได้รางวัลอันยิ่งใหญ่และทรงเกียรตินี้ <laughs> มันพูดถึงเรื่องอะไรวะเนี่ยดูนี่สิเควินดูให้ดีตำราเนโคนมโนมิคอนไงล่ะ <laughs> ใครตั้งชื่อวะเนี่ยตำราอะไรของมันวะ อ๋อตำราอาหาร ต้องเห่าตามไหมเนี่ยไม่ต้องหรอก อะไรนะ ห้อง นี่แกหมายความว่ายังไงเนี่ยอันตรายอย่างนั้นเหรอ อย่าบ้าไปเลยนะ หนังสือเล่มนี้มีความลับอันยิ่งใหญ่ในการทำอาหารอยู่ ในถ้วยชามใบใหญ่ละลายน้ำตาลในน้ำร้อนซะแล้วก็กวนมันลงในยีสต์ กวนทั้งหมดให้เข้าที่จนกลายเป็นครีมมี่โฟมนุ่มๆยังไงล่ะโอ้ยพูดแล้วหิวเลยกู เอ้า กูร้องซะเป็นแมวน้ำเลย ผสมเกลือและน้ำมันเข้าด้วยกัน ต่อด้วยแป้ง จากนั้นก็นวดให้มันเป็นแป้งโด และก็ห่อด้วยผ้าเปียก อ๋อ ผ้าที่เปียกน้ำหมาดๆโอเค โอเค และจากนั้นจงตื่นขึ้น อ้าว เดี๋ยว เมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่สูตรอาหารเหรอ แม่งกลายเป็นคาถาปลุกผีเฉย ตื่นขึ้น จงตื่นขึ้น <laughs> ฮะ อะไรครับท่านราชา ไม่ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย นี่มัน The Unbread โอ้โห ซอมปัง ซอมปัง ชื่อแม่งได้ ซอมปัง ซอมปัง โอ้โห กูจะกลัวดีไหมเนี่ย โอ้โห แล้วไม่ได้มาน้อยๆด้วยนะ เยอะซะด้วย ยังไงต่อ ในฐานะเชฟคนเก่งของข้า <laughs> แล้วมันมีวงเล็บด้วยนะเว้ย หรืออาจจะหมายถึงเชฟคนเดียว เพราะว่าเชฟที่มันเขียนตอนแรกเนี่ยมันเป็นเชฟเติม S ใส่มุกอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ ดูเหมือนพวกมันจะหิวนะ จัดไปเซตใหญ่งามๆให้มัน ได้เลยครับ ไป เอาผักใช่ไหมอ่ะฮะ อ๋อ ต้องไปหั่นด้วย เฮ้ย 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 หั่น โอเค กด X อ๋อ กด LB เพื่อ swap shape โอ้โห มี LB ด้วยกูปุ่มไหนวะเนี่ย แบบ อ๋อ อ่ะฮะ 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 แล้วทำไงต่อ วิเอาจาน ครับผม ยังไงต่อ เงี้ยเหรอ อ๋อ แล้วก็เสิร์ฟเลย อุ้ย ขนมปังกินผักว่ะ แม่งดีว่ะ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เสิร์ฟครับ กลับไปครับ อ๋อ แล้วก็สับเชฟอย่างนี้ เข้าใจแล้ว ไปครับ ลื่นไหล โอ้โห เป็นไง สับ สับ สับไปสับมา เฮ้ย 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 อ๋อ ต้องเอาผักด้วย อุ้ย ตายแล้ว ลืม อ๋อ เฮ้ย ไม่ยาก โอ้โห เริ่มยากแล้ว อ๋อ โอ้ย งงปุ่ม What the hell เฮ้ย อ๋อ อย่างนี้เลยดีกว่า ครับผม ดีมากฮะ ยาวไปฮะ เยี่ยมเลย โอ้ย เริ่มเข้ามือ เริ่มเข้ามือ มาครับ หั่นไวๆครับ เฮ้ย หั่น อย่าบังผมครับ yes เฮ้ย เริ่ม advance มีมะเขือเทศ มะเขือเทศ มาแล้วจ้า มะเขือเทศ ผักอันนี้ อ่าฮะ เฮ้ย อย่าเพิ่งมาหลายเมนูดิ งง มะเขือเทศพร้อมแล้วจ้า ใส่จานจ้า นี่จ้า อันนี้ไปหั่นต่อ จะได้ว่องไวนะฮะ เราต้องวางแผนนะครับ เกมแบบนี้ เรียบร้อยฮะ นี่ หนึ่งจาน นี่ เอาจานมารอเลย เหลืออันนี้ อันนี้ อันนี้ นี่ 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 วิ่งเร็ว เชียบ มะเขือเทศ ยาวไปครับ แล้วทำไมมันวางเขียงไก่อย่างวะ ฮะ อันนี้ เสิร์ฟ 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 เยี่ยม มะเขือเทศแล้ว เอานี้สิ ฮึบ งง งง งปุ่ม วิ่ เดี๋ยว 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 พี่อย่าเพิ่งเร่งผม พี่อย่าเพิ่งเร่งผม พี่ผมโลกแล้วเนี่ย พี่อย่าเร่งผมสิ เพลงอ่ะ โลกไปหมดแล้วเนี่ย นั่นไง อย่าโลก อย่าโลก ไป เฮ้ย ไม่เร็วจังอะเวลา เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเร่ง โลกแล้ว โลกแล้ว ทันโว้ย yes เฮ้ย ได้ achievement เลยอ่ะ ไม่ธรรมดา อ๋อ ไอ้เจ้าพวกนี้คงจะหิวมากสินะ ห้องห้อง แมว กูไม่ทำเสียงหมาแล้ว พอ ไม่เอาละ อย่าทำตัวเป็นฮีโร่ไปหน่อยเลยนะ เควิน ไปเร็ว กลับปราสาทกัน ถอยทัพ จนกูเล่นเรียบร้อยแล้ว เพิ่งขึ้นหน้าจอสอนเมื่อกี้ บ้าบอจริงๆเชียว เจ้าต้องเป็นเชฟมือดีของข้าแน่ๆเลย แต่เจ้ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องเรียนรู้ ถ้าหากว่าเจ้าต้องการที่จะเอาชนะความหิวกระหาย ข้ากับเควินก็คงจะต้องป้องกันปีศาจเหล่านั้นไม่ให้เข้าปราสาท แต่ว่าก็แค่ตอนนี้เท่านั้นนะ แต่ถ้าหากเจ้าซอมปังยังกระจายตัวได้มากขนาดนี้ ข้านี่เกรงกลัวแทนอาณาจักรหัวหอมจริงๆ <laughs> ไม่มีอาณาจักรหัวหอมด้วย เราจะต้องลงมืออย่างว่องไว และแน่นอน The Royal Sage Coach ได้รับการแต่งตั้งณบัดนี้ The Royal Sage Coach คืออะไรวะ อันนี้เดี๋ยวใครรู้คำแปลรบกวนช่วยบอกหน่อยนะฮะ และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเธอเหล่าเชฟจะต้องปกป้องอาณาจักรของพวกเรา งั้นเอารถของข้าไปออกไปลุยท้องถนน และเรียนรู้สูตรการทำอาหารใหม่ๆซะ เพื่อหัวหอมอันเป็นที่รักของเราไงล่ะ ได้เลยครับพระราชา อ้าว แล้วไงอ่ะ อ๋อเอาบังคับได้เลยเนี่ย เอาตายห่าเพิ่งรู้ แล้วยังไงครับ ให้ผมเอาอะไรครับ อ๋อ เราก็มัวแต่อ่านโธ่ เพิ่งรู้ว่าขยับได้ นี่ไง game mode นะครับ เราก็ต้องเล่นตามลำดับเลเวลไปเรื่อยๆนะฮะ ความยากก็ยิ่งยากมากขึ้นนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอ้โหแหมได้แว้นรถด้วยเว้ย สุดยอดเลย อุ้ย เกมน่ารักเว้ยชนขนมปัง เอาค้าง ชนขนมปังได้ด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยอะครับคุณผู้ชม นี่เป็นเกม Overcooked 2 นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เกมสนุกๆแบบนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผม AXiiT ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เวลาทำคลิปมันค่อนข้างน้อยนะฮะ ขอฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ ก้มกราบงามๆ และตามด้วยคำว่าขอบคุณที่รับชมนะครับ